สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาพบกับการเรียนออนไลน์กันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการคูณ และการหารเลขยกกำลังเมื่อเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็ม สมบัติที่หนึ่งนะคะ ถ้ากำหนดให้ a แทนจำนวนใดๆที่ไม่เท่ากับศูนย์ และ mn แทนจำนวนเต็มนะคะ จะได้ว่า a ยกกำลัง m คูณด้วย a ยกกำลัง n จะเท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n สมบัตินี้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าทางด้านซ้ายของสมการนะคะ a ยกกำลัง m กับ a ยกกำลัง n มีฐานเป็น a เหมือนกันนะคะ ดังนั้นเราสามารถที่จะนำเลขยกกำลังนะคะ มาบวกกันได้เลย โดยที่ฐานเป็น a เหมือนเดิมนะคะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ สี่ ยกกำลังสาม คูณด้วย สี่ ยกกำลังห้านะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเลขยกกำลังสองตัวนี้นะคะ มีฐานเป็น สี่ เหมือนกัน ดังนั้น สี่ ยกกำลังสาม คูณด้วย สี่ ยกกำลังห้า ก็จะมีค่าเท่ากับฐานคือ สี่ นะคะ ก็จะเหลือ สี่ ยกกำลัง เอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน กลายเป็น สี่ ยกกำลังสามบวกห้า ก็จะเท่ากับ สี่ ยกกำลังแปด นะคะ ตัวอย่างที่สองค่ะ ลบสอง ยกกำลังห้า คูณกับ ลบสอง ยกกำลังหก นะคะ นักเรียนจะเห็นว่ามีฐานเป็น ลบสอง เหมือนกันนะคะ ดังนั้น ลบสอง ยกกำลังห้า คูณด้วย ลบสอง กำลังหก ก็จะเท่ากับ ลบสอง นะคะ ฐานเดิม แล้วนำเลขชี้กำลังค่ะ มาบวกกัน ก็จะได้ ลบสอง ยกกำลังสิบเอ็ด นะคะ ตัวอย่างที่สามค่ะ เจ็ด ยกกำลังลบสาม คูณกับ เจ็ด ยกกำลังห้า นะคะ มีฐานเป็น เจ็ด เหมือนกันนะคะ ดังนั้นเราก็นำเลขชี้กำลังค่ะ ลบสาม บวกกับ ห้า นะคะ ก็จะได้ เจ็ด ยกกำลังสอง ตัวอย่างที่สี่นะคะ ลบเจ็ด ยกกำลังสี่ คูณกับ ลบเจ็ด ยกกำลังลบห้าค่ะ นักเรียนจะเห็นว่า สอง ตัวนี้นะคะ มีฐานเป็น ลบเจ็ด เหมือนกันนะคะ ดังนั้นฐานตัวเดิม ลบเจ็ด แล้วนำเลขชี้กำลัง สี่ บวกกับ ลบห้า ก็จะได้ลบเจ็ด ยกกำลังลบหนึ่ง นะคะ จากที่เราได้เรียนไปในครั้งที่แล้วนะคะ สมบัติหนึ่งข้อก็คือ a กำลังลบ n จะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วน a กำลัง n เนาะ ซึ่งในข้อนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเลขชี้กำลังเนี่ยติดลบ ดังนั้นเราก็จะต้องเปลี่ยนเลขชี้กำลังให้เป็นบวกโดยการทำเป็นส่วนกลับนะคะ ก็จะได้หนึ่งส่วนด้วยลบเจ็ด ยกกำลังหนึ่งหรือหนึ่งส่วนด้วย ลบเจ็ดนั่นเองนะคะ ดูตัวอย่างข้อที่ห้านะคะ a กำลังลบเจ็ดคูณด้วย a กำลังลบแปดค่ะ a กำลังลบเจ็ดคูณด้วย a กำลังลบแปด นักเรียนจะเห็นว่าฐานของเลขชี้กำลังเป็น a เหมือนกันนะคะ ดังนั้นก็จะได้ a กำลัง ลบเจ็ดบวกด้วย ลบแปด เท่ากับ a กำลัง ลบ สิบห้า นะคะ ข้อนี้ a กำลังลบสิบห้า เลขชี้กำลังเป็นจำนวนที่ติดลบนะคะ ดังนั้นเราก็ทำเป็นส่วนกลับได้หนึ่งส่วน a กำลัง สิบห้า นะคะ ตัวอย่างที่หกค่ะ หนึ่งส่วนสองนะคะ ยกกำลังสามคูณด้วยหนึ่งส่วนสองยกกำลังลบสามนะคะ ข้อนี้ฐานเป็นหนึ่งส่วนสองเหมือนกันนะคะ ดังนั้น เราก็จะได้หนึ่งส่วนสองเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันค่ะ ก็จะได้สามบวกกับลบสาม สามบวกกับลบสามมีค่าเท่ากับ ศูนย์นะคะ จากครั้งที่แล้วค่ะ ถ้า ฐาน เป็น a นะคะ แล้วยกกำลังเป็นศูนย์นะคะ a กำลังศูนย์จะมีค่าเท่ากับหนึ่ง เมื่อ a หรือฐานเป็นจำนวนอะไรก็ได้นะคะ ดังนั้นข้อนี้ค่ะ เศษหนึ่งส่วนสองยกกำลังศูนย์ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งเช่นกันนะคะ ตัวอย่างที่เจ็ดค่ะ เศษหนึ่งส่วนสองยกกำลังลบหกคูณกับเศษหนึ่งส่วนสองยกกำลังสี่นะคะ ข้อนี้ก็มีฐานเป็นเศษหนึ่งส่วนสอง เหมือนกันนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่าเศษหนึ่งส่วนสองยกกำลังลบหก บวกด้วยสี่นำเลขชี้กำลังมาบวกกัน ลบหกบวกด้วยสี่ก็จะได้เศษหนึ่งส่วนสอง ยกกำลังลบสองนะคะ ข้อนี้เศษหนึ่งส่วนสองยกกำลังลบสอง กำลังติดลบนะคะ ถ้าฐานเป็นเศษส่วนแล้วกำลังติดลบ ให้นักเรียนกลับ ตัวเศษกับตัวส่วนสลับที่กันนะคะ ดังนั้นข้อนี้ก็จะได้สองส่วนหนึ่ง พอ สลับเศษส่วนของตัวฐานแล้ว เลขชี้กำลังก็จะเปลี่ยนจากลบเป็นบวกค่ะ จากลบสองก็จะกลายเป็นสองนะคะ สองส่วนหนึ่ง หนึ่งหารอะไรก็ได้ตัวนั้น ดังนั้นก็จะได้สองกำลังสอง สองกำลังสองเท่ากับสี่เป็นคำตอบนะคะ เรามาดูสมบัติ ถัดไปนะคะ สมบัติที่สอง สมบัติที่สองบอกว่ากำหนดให้ a แทนจำนวนใดๆที่ไม่เท่ากับศูนย์นะคะ และ mn แทนจำนวนเต็ม จะได้ว่า a ยกกำลัง m นะคะ จากนั้นทั้งหมดยกกำลัง n มีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง m คูณ n แบบนี้นักเรียนทางด้านซ้ายของเครื่องหมายเท่ากับนะคะของสมการ เราจะเรียกว่ากำลังมันซ้อนกัน ก็คือ a ที่เป็นฐานถูกยกกำลังด้วย m แล้วยังไม่พอนะคะ ทั้งหมดนี้ไปยกกำลังด้วย n อีกครั้งหนึ่ง ให้เรานำเลขชี้กำลังที่ถูกยกนะคะนำมาคูณกัน มาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ สาม ยกกำลังสาม แล้วทั้งหมดยกกำลังหก นักเรียนเห็นไหมคะ มีสามเป็นฐานค่ะ จากนั้นยกกำลังสาม แล้วทั้งหมดยกกำลังหก กำลังซ้อนกันนะคะ เราก็จะได้ว่า เท่ากับ สาม ยกกำลังสาม คูณหก นำเลขชี้กำลังที่ยกกำลังนะคะ สองตัวนี้นำมาคูณกัน หกคูณสาม ก็ได้สิบแปด ตอบ สาม กำลังสิบแปด นะคะ ตัวอย่างที่สองค่ะ สาม ยกกำลังสอง ทั้งหมดยกกำลังลบห้านะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเลขยกกำลังมันซ้อนกันอยู่นะคะ ฐานตัวเดิมค่ะ ฐานสาม จากนั้นให้เรานำเลขยกกำลังที่ซ้อนกันนำมาคูณกันนะคะ ในที่นี้เราก็จะนำสองมาคูณกับลบห้านะคะ บวกคูณกับลบได้ลบนะคะ ห้าคูณสองได้สิบ ได้สามกำลังลบสิบนะคะ ดูข้อสามนะคะ ข้อสาม ข้อสามนักเรียนจะเห็นว่าก้อนนี้นะคะ ก้อนนี้คือตัวอย่างที่หนึ่ง และก้อนนี้คือตัวอย่างที่สองนะคะ ดังนั้นตัวอย่างที่หนึ่งกับตัวอย่างที่สองเราคิดมาแล้วเนาะ เราก็นำมาแทนค่าได้เลย ก็จะได้สามกำลังสิบแปด ทั้งก้อนนี้นะคะ คือสามกำลังสิบแปด ส่วนก้อนนี้ก็คูณกับสามกำลังลบสิบ นะคะ คราวนี้ ถัดไปนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าสองตัวนี้ที่เป็นเลขชี้กำลังเนี่ย มีฐานเป็นตัวเดียวกัน ก็คือฐานสามนั่นเอง ดังนั้นเราก็นำสมบัติที่หนึ่งที่เราเรียนเมื่อกี้นะคะ มาใช้เราก็จะได้สามกำลังสิบแปด บวกกับลบสิบ ฐานเหมือนกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกันนะคะ ตรงนี้ค่ะ นักเรียนบวกเจอลบกลายเป็นลบนะคะ ถ้าเครื่องหมายชนกันแล้วเครื่องหมายต่างกัน จะกลายเป็นลบนะคะ สิบแปดลบสิบก็เหลือสามกำลังแปดเป็นคำตอบ มาดูตัวอย่างที่สี่ค่ะ ตัวอย่างที่สี่ p กำลังลบสามทั้งหมดกำลังเจ็ดคูณกับ p กำลังลบแปดทั้งหมดกำลังสี่นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าก้อนนี้นะ ทั้งหมดตรงนี้นะคะ กำลังซ้อนกันอยู่เห็นไหมคะ ส่วนอีกก้อนหนึ่งตัวนี้กำลังก็ซ้อนกันอยู่ ดังนั้นเราก็จะนำกำลังมาคูณกันนะคะ ก้อนแรก ก็จะได้ p กำลังลบสาม คูณเจ็ดนะคะ คูณกับก้อนหลังก็จะได้ p ยกกำลังลบแปดคูณกับสี่ ลบสามคูณเจ็ดลบคูณบวกก็จะกลายเป็นลบได้เจ็ดคูณสามได้ยี่สิบเอ็ดนะคะ คูณกับ p ลบแปดคูณสี่ลบคูณบวกเป็นลบแปดคูณสี่ได้ลบสามสิบสองนะคะ จากนั้นค่ะนักเรียนนักเรียนจะเห็นว่าตรงนี้นะคะ ฐานเหมือนกันคูณกัน เราก็นำเลขยกกำลังมาบวกกัน ฐานตัวเดิมนะคะ ฐานคือ p ตัวเดิม นำลบยี่สิบเอ็ดบวกกับลบสามสิบสองนะคะ ข้อนี้ก็จะได้ p ตรงนี้บวกเจอลบนะคะ ถ้าเครื่องหมายชนกันต่างกันกลายเป็นลบ บวกเจอลบเป็นลบ ตรงนี้ก็จะได้ลบยี่สิบเอ็ดลบสามสิบสอง พอเราเอามาบวกกันก็จะได้ลบสี่สิบสามนะคะกำลังติดลบค่ะ นักเรียนก็จะต้องทำกำลังให้เป็นบวกก่อน โดยการทำเป็นส่วนกลับนะ ก็จะได้หนึ่งส่วนด้วย p กำลังสี่สิบสาม เห็นไหมคะ นำ p มาไว้ด้านล่าง กำลังจากลบกลายเป็นบวกนะคะ มาดูตัวอย่างข้อห้านะคะ ตัวอย่างข้อที่ห้าค่ะ นักเรียน นักเรียนจะเห็นว่าฐานคือลบเศษสองส่วนสามนะคะ ถูกยกกำลังด้วยสอง แล้วทั้งหมดถูกยกกำลังด้วยลบหก กำลังซ้อนกันนะคะ ดังนั้นเราก็นำกำลังมันมาคูณกันได้เลย ฐานตัวเดิมนะคะ กำลังนำมาคูณกันค่ะ เป็นลบสองคูณกับลบหก ลบคูณกับลบนะคะ ก็จะกลายเป็นบวก ฐานตัวเดิม ลบสองส่วนสาม ลบคูณลบเป็นบวก หกคูณสองเป็นสิบสองนะคะ ตัวอย่างที่หกค่ะ ตัวนี้เหมือนกันเลยนะคะ กำลังซ้อนกัน ฐานคือลบสองส่วนสามนะคะ ก็จะได้ลบสองส่วนสาม กำลังซ้อนกัน นำกำลังมาคูณกัน ก็คือลบห้าคูณกับลบสาม ลบเจอลบเป็นบวกนะคะ ฐานคือลบสองส่วนสาม ห้าคูณสามได้สิบห้านะคะ ตัวอย่างที่เจ็ดนักเรียน ตัวอย่างที่เจ็ดนักเรียนจะเห็นว่าก้อนนี้นะคะ ก้อนนี้ทั้งก้อนเลย คือข้อไหนลูก คือข้อห้า ตัวอย่างที่ห้า ส่วนก้อนนี้ทั้งก้อนคือตัวอย่างที่หก ดังนั้นเราหามาแล้วนะคะ เราก็นำมาเขียนแทนลงไปได้เลย ข้อนี้ตัวอย่างที่ห้านะคะ เท่ากับลบสองส่วนสามกำลังสิบสอง เขียนแทนลงไป ก้อนนี้ตัวอย่างที่หก ลบสองส่วนสามกำลังสิบห้านะคะ สองตัวนี้มีอะไรเหมือนกันนักเรียน มีฐานเหมือนกันก็คือลบสองส่วนสาม ดังนั้นฐานเหมือนกันคูณกันให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกันก็จะได้ลบสองส่วนสามกำลังสิบสองบวกสิบห้านะคะ ได้ลบสองส่วนสามทั้งหมดยกกำลังยี่ สิบเจ็ด เป็นคำตอบ ตัวอย่างถัดไปค่ะ ตัวอย่างที่แปดนะคะ สองร้อยสี่สิบสาม กำลังสาม คูณด้วยลบสาม ยกกำลังสี่ แล้วทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ เราดู สองร้อยสี่สิบสาม ก่อน สองร้อยสี่สิบสาม นะคะ จะมีค่าเท่ากับ สาม ยกกำลังห้า หรือว่า สาม คูณกัน ห้า ครั้งนะคะ จากนั้น สองร้อยสี่สิบสาม ยกกำลังสาม เราก็จะได้ว่า สาม กำลังห้า นะคะ ที่เท่ากับ สองร้อยสี่สิบสาม ทั้งหมดยกกำลังสามนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นลบสาม กำลังสี่ ยกกำลังสอง นะคะ จากนั้นค่ะนักเรียนเราก็นำเลขชี้กำลังนะคะ มาคูณกันเพราะว่ามันเป็นยกกำลังซ้อนกันนะคะ ก็จะได้สาม ตรงนี้คูณคูณได้เลยนะ ห้าคูณสาม ได้สิบห้านะคะ ฝั่งนี้ฐานเป็นลบสาม ก็ใส่ลบสามนะคะ ยกกำลัง สี่คูณสอง สี่คูณสอง ได้ ได้แปด คราวนี้ค่ะนักเรียน สาม กับลบสามนะคะ ฐานคนละฐานกันนะคะ ดังนั้นนักเรียนดูตรงนี้ค่ะ ลบสาม กำลังแปด มีความหมายว่าลบสามคูณกันทั้งหมด แปด ตัวนะคะ ดังนั้นมันจะมีค่าเท่ากับ สาม กำลังแปด นะคะ เราก็จะได้ สาม กำลังสิบห้า คูณกับ สาม กำลังแปด นะคะ ฐานเท่ากันแล้ว ฐานเหมือนกันนะคะ เป็น สาม เหมือนกัน ดังนั้นเราก็นำเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลย ก็จะมีค่าเท่ากับ สาม กำลัง ยี่สิบสาม เป็นคำตอบนะคะ มาดูสมบัติต่อไปกัน สมบัติที่สามนะคะ กำหนดให้ A และ B แทนจำนวนใดๆที่ไม่เท่ากับศูนย์ และ M แทนจำนวนเต็ม จะได้ว่า A คูณ B ทั้งหมดยกกำลัง M เท่ากับ A กำลัง M คูณ B กำลัง M นะคะ ตรงนี้นักเรียนจะเห็นว่าฐานเนี่ยเป็น A กับ B คูณกันนะคะ เป็นสองพจน์คูณกัน แล้วทั้งหมดยกกำลัง M นะคะ วิธีการทำก็คือเรากระจายกำลัง M นักเรียนเข้ามาด้านในฐานมีกี่ตัวคูณกัน ให้เรากระจายกำลัง M เข้ามา มันก็จะกลายเป็น A ยกกำลัง M คูณกับ B ยกกำลัง M นั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่างที่หนึ่งกัน ตัวอย่างที่หนึ่ง สอง เอ ทั้งหมดยกกำลังสามนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าฐานเนี้ยมีอยู่สองพจน์ก็คือสองคูณอยู่กับ A นะคะ ดังนั้นเราก็นำสามกระจายเข้ามาด้านในนะคะ ก็จะได้สองกำลังสามคูณกับ A ยกกำลังสามนะคะ สองกำลังสามมีความหมายว่าสองคูณกันอยู่ทั้งหมดสามตัว สองคูณกันสามครั้งก็จะได้แปด A กำลังสามเป็นคำตอบนะคะ คราวนี้ดูตัวอย่างที่สองนะคะ ตัวอย่างที่สอง A กำลังลบหกคูณกับ B กำลังลบหกนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าตัวอย่างที่สองเนี้ยเขาให้โจทย์มา เป็นแบบด้านขวานะคะ ก็คือเป็นด้านที่กระจายกำลังเข้าไปแล้วนะคะ ดังนั้นเราจะรวมตัวนี้นะคะ รวมโจทย์ตัวนี้ให้อยู่ในรูปของ a คูณ b ทั้งหมดยกกำลัง m อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะ a กำลังลบหกคูณด้วย b กำลังลบหกนะคะ นักเรียนจะเห็นว่า กำลัง เหมือนกันนะคะ เลขชี้กำลังเท่ากัน ดังนั้นเราก็รวมฐานค่ะ ใส่ไว้ในวงเล็บแล้วทั้งหมดยกกำลังลบหกนะคะ เป็นคำตอบ อ่ะ ตัวอย่างที่สามนะคะ เหมือนกันเลย ให้มาอยู่ในรูปของ a กำลัง m คูณ b กำลัง m นะคะ ดังนั้นเราก็จะรวมฐานไว้ด้วยกันนะคะ เพราะว่าตรงนี้นักเรียนเห็นไหมว่าเลขชี้กำลังเป็นสามเหมือนกันนะคะ ดังนั้นเราก็รวมฐานไว้ด้วยกัน กลายเป็นสี่คูณกับ ลบห้าแล้วทั้งหมดยกกำลังสาม ด้านในค่ะ สี่คูณกับลบห้าบวกคูณกับลบเป็นลบเนาะ ห้าคูณสี่ได้ยี่สิบ เราก็จะได้ลบยี่สิบทั้งหมดยกกำลังสามนะคะ ตัวอย่างที่สี่นักเรียน สิบเอ็ดกำลังลบเจ็ดคูณกับลบเจ็ดกำลังลบเจ็ด นักเรียนเห็นไหมว่ามันมีเลขยกกำลังเป็นเลขเดียวกันนะคะ ดังนั้นเราก็นำฐานมารวมกันค่ะ ก็จะได้ สิบเอ็ด คูณกับลบเจ็ด ทั้งหมดยกกำลังลบเจ็ดนะคะ ด้านในค่ะ ฐานเอา สิบเอ็ด คูณกับลบเจ็ด ก็จะได้ลบเจ็ดสิบเจ็ด ทั้งหมดยกกำลังลบเจ็ด กำลังติดลบทำยังไงคะนักเรียน ทำเป็นส่วนกลับก็จะได้หนึ่งส่วนด้วยลบ เจ็ดสิบเจ็ด ทั้งหมดยกกำลังเจ็ดนะคะ เป็นคำตอบ มาดูสมบัติสุดท้ายค่ะ สมบัติที่สี่นะคะ กำหนดให้ A และ B แทนจำนวนใดๆที่ไม่เท่ากับศูนย์และ M N K แทนจำนวนเต็มนะคะ จะได้ว่า A ยกกำลัง M คูณ B ยกกำลัง N ทั้งหมดกำลัง K นะคะ เท่ากับ A กำลัง M คูณ K คูณ B กำลัง N คูณ K ตรงนี้มาจากไหนนักเรียนดูนะคะ สมบัติที่สี่กับสมบัติที่สามเหมือนกันเลยนักเรียน ด้านในนะคะ ในวงเล็บคือฐานเนาะ ฐานคือ A กำลัง M คูณ B กำลัง N แล้วทั้งหมดยกกำลัง K เราก็กระจายกำลัง K ค่ะ เข้าไปด้านในนะคะ พอ A กำลัง M ยกกำลัง K อีกทีนึงนะคะ กำลังซ้อนกันมันก็เลยกลายเป็น A กำลัง M คูณ K เช่นเดียวกับ B กำลัง N ค่ะ ยกกำลัง N อยู่แล้ว แล้วไปยกกำลัง K อีกทีนึง ก็จะได้ B กำลัง N คูณ K นะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างที่หนึ่ง หกกำลังสองคูณสามกำลังสี่ทั้งหมดยกกำลังสามนะคะ เราก็กระจายสามเข้าไปค่ะ ก็จะได้หกกำลังสองตัวเดิมแล้วทั้งหมดยกกำลังสามคูณกับสามกำลังสี่นะคะ แล้วทั้งหมดยกกำลังสามนักเรียนเห็นไหมคะว่ากำลังมันซ้อนกัน ดังนั้นเราก็นำกำลังมาคูณกันได้เลยนะคะ ตรงนี้ครูจะละการเขียนสองคูณสามไว้เนาะ เราคูณกันไปเลย สองคูณสามก็ได้หก ได้หกกำลังหกคูณกับฐานสาม สี่คูณสามได้กำลังสิบสองนะคะ เป็นคำตอบ ตัวอย่างที่สองนะคะ กระจายเข้าไปเหมือนเดิมค่ะ สองกำลังลบห้ากระจายสี่เข้าไปนะคะ ไปยกกำลังด้านใน ยกกำลังสี่คูณกับ a กำลังลบสอง ยกกำลังสี่กำลังเป็นยังไงคะ ซ้อนกันเราก็นำกำลังมาคูณกัน ตรงนี้คูณคูณเลยนะคะ ลบเจอกับบวกกลายเป็นลบ ห้าคูณสี่ได้ ยี่สิบ นะคะ คูณกับ a กำลังลบสอง ลบเจอกับบวกเป็นลบ สองคูณสี่เป็นลบแปดนะคะ เป็นคำตอบเนาะ ข้อสุดท้ายนะคะ ตัวอย่างสุดท้ายตัวอย่างที่สาม x กำลังลบแปดคูณ y กำลังลบหก เอ่อ คูณ y กำลังหกทั้งหมดยกกำลังลบสาม เราก็จะกระจายกำลังลบสามเข้าไปด้านในนะคะ กลายเป็น x กำลังลบแปดทั้งหมดกำลังลบสามคูณกับ y กำลังหกทั้งหมดกำลังลบสามนะคะ กำลังซ้อนกันนำกำลังมาคูณกัน ฐานตัวเดิม ฐานเป็น x เหมือนเดิม ลบคูณกับลบกลายเป็นบวก แปดคูณสามได้ ยี่สิบสี่ y บวกเจอกับลบกลายเป็นลบ หกคูณสามได้ลบสิบแปดนะคะ เป็นคำตอบนะคะ นักเรียนสามารถเปิดไปดูเนื้อหาในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ได้ในหน้าที่แปดเป็นต้นไปนะคะ งานในวันนี้นะคะก็คือแบบฝึกหัดออนไลน์ครั้งที่สามนะคะ ครูได้แนบไฟล์ไว้ใน Google Classroom แล้วนะคะ